เวียร์ ศุกลวัฒน์จัดทริปเอาใจเมียแคปชั่นหวานสุดหมีพาลูกเที่ยวครับ ชีวิตคู่หวานละมุนลงตัวแบบสุดๆสำหรับคู่สามีภรรยาป้ายแดง เวียร์ ศุกลวัฒน์และวิกกี้พีมนยา ที่เพิ่งจะประกาศข่าวดีเรื่อง baby ตัวน้อยอย่างเป็นทางการ จนแฟนคลับแฟนละครทั่วทั้งประเทศร้องเฮไปตามๆกัน แถมล่าสุดทางด้านพระเอกซุปตาร์เจ้าของสเตตัสแฮชแท็กว่าที่คุณพ่อก็ยังได้ถือโอกาสดีอวดโมเมนต์พิเศษ ผ่านอินสตาแกรมสตอรี่ @เวียร์19 ซึ่งเป็นภาพถ่ายในตอนที่ตัวเองจัดทริปพาศรีภรรยาคนสวยไปเที่ยวพักผ่อนสูดอากาศบริสุทธิ์พร้อมกับระบุแคปชั่นว่าได้เที่ยวแล้วหนึ่งหมีพาลูกเที่ยวครับ โดยงานนี้นอกจากแฟนๆ จะได้เห็นมุมน่ารัก และไลฟ์สไตล์ชีวิตคู่ของทั้งสองแล้ว หลายคนก็ยังอดไม่ได้ที่จะโฟกัสรูปร่างเป๊ะเวอร์สะดุดตาของวิกกี้พิมลยา ในชุดคลุมท้องสุดแบ๊วอีกด้วย ขอขอบคุณภาพวิกกี้เอ็กซ์เพลอร์เวีย19 ภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ